โอเคครับมาข้อ 37 นะครับแรงลอยตัวอีกแนวหนึ่งแล้วกันนะครับในนี้ก็น่ารักดีนะครับมาดูกันเขาบอกว่าเมื่อกดลูกบอลพลาสติกนะครับปริมาตร5ลิตรนะครับให้จมมิดในของเหลวชนิดหนึ่งนะครับพบว่าต้องใช้แรง20 นิวตันนะครับแต่พอมากดลูกบอลตรงนี้ให้จมมิดน้ำใช้แค่35นิวตันเอง ใช้ตั้ง35นิวตันสิไม่ใช่แค่นะครับ ของเหลวชนิดนี้มีความหนาแน่นกี่ลูกบาศก์นะครับกิโลกรัม กี่กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับอ่ะวาดรูปนะครับเขาบอกว่าตอนที่เราเอามาใน ของเหลวชนิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะ สมมติความหนาแน่นคือโร เราบอกว่ามีลูกบอลมาครับมากดแล้วเขาต้องออกแรงเท่าไหร่ครับ20นิวตันเนี่ยนะครับเพื่อจะให้จมมิดเลยนะครับโดยที่ลูกบอลนี้นะครับมีค่าละ5ลิตรนะครับมีปริมาตร5ลิตรแล้วเขาก็บอกว่าเอาใหม่นะครับเอาลูกบอลลูกเดิมเนี่ยไปกดในน้ำครับ ต้องใช้35นิวตันครับ นะครับคำถามก็คือว่าของเหลววันนี้จะมีค่าเท่าไหร่นะครับก็ตรงไปตรงมานะครับเขียนแรง ให้ชัดให้ครบถ้วนทุกกรณีนะครับอย่างกรณีนี้นะครับก็แน่นอนก็ต้องมีมวลของ ลูกบอลใช่ไหมครับแล้วก็มีแรงลอยตัวนะครับฝั่งนี้ก็แน่เหมือนกันนะครับมีน้ำหนักของลูกบอลแล้วก็มีแรงลอยตัว นะครับเดี๋ยวเราเขียนสมการดูก่อนเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเราติดอะไรนะครับเอาเขียนของอันแรกก่อนเลยนะครับ ก็จากซิกมา F กับ0แน่ๆใช่ไหมครับเอาในของเหลวชนิดหนึ่งก่อนนะครับอันนี้ก็ชี้ขึ้นนะครับก็มีแรงลอยตัว1ตัวนะครับแล้วก็ชี้ลงก็จะมี mg แล้วก็บวกแรงที่กดคือ20นิวตันถูกไหมฮะ แรงลอยตัวก็เป็นอะไรครับโลเหลวซึ่งไม่ทราบนะครับ V จมก็5ลิตร นะครับ5ลิตรต้องแปลงไหมต้องแปลงนะครับเพราะว่า เราจะเห็นนะครับว่าสมการที่เราใช้ทั้งหมดตัวนี้เป็น SI unit เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องแปลง <laughs> โอเคไหมครับ โลเหลว V จมคูณ G นะครับโอเคเท่ากับ20 mg บวก20โอเคนะครับสิ่งที่เราพบเจอและปัญหาก็คือว่าเราไม่ทราบมวลของลูกบอลตัวนี้ นะครับทำไงครับก็แน่นอนเหลือข้อมูลของน้ำยังไม่ได้คิดใช่ไหมครับก็ทำแบบเดียวกันเราก็จะพบว่าของน้ำก็จะได้อะไรครับ FB เท่ากับ mg บวกแรงที่กดคือ35แต่กรณีนี้เป็นไงครับเราทราบนี่ใช่ไหมเราทราบโลน้ำใช่ไหมคือ10กำลัง3ปริมาตร โลเหลว V จมคูณ G ใช่ไหม ก็จะได้มวลออกมาเห็นไหม ทันไหมครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นนี้10กำลัง3เคลียร์กันปุ๊บนะครับเคลียร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ผมติดเป็น mg ทั้งก้อนเลยละกันเพราะว่าจริงๆ ก็ติดเป็น mg ไปทั้งก้อนก็ได้นะครับงั้น mg ของลูกบอลนั่นเองนะครับก็คือ35ย้ายไปลบฝั่งนี้ก็จะเหลือแหลม15นะครับก็แปลว่า mg จริงๆคือ15เมื่อ mg จริงๆคือ15นี้ก็เอามาแทนในสมการนี้นะครับเพื่อที่จะหาโรต่อไปก็ได้อะไรครับอันนี้ก็จะเป็น15บวก20นะครับส่วนนี้ก็ เป็นโร5คูณ10กำลังลบ3แล้วก็คูณกับ10นะครับอันนี้ก็กลายเป็นอะไรครับ35ใช่ไหมก็ย้ายข้างนะครับโลก็เป็นอะไรครับ35หารด้วยอะไรครับ 50คูณ10กำลังลบ3ใช่ไหม50คูณเอาจริงๆ50คูณ10กำลังลบ3นี้ถ้าเคลียร์กันนะครับเอา10กำลังลบ3เข้าไปข้างบนคือ10กำลัง3ใช่ไหมครับ10กำลัง3คือพันพันหาร50ได้อะไรครับ20เนาะนะครับ20คูณ35ก็กลายเป็นอะไรครับ700นั่นเอง โอเคไหมครับก็ตอบ700กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมพยายามจะบอกว่ามันน่ารักนะครับแล้วก็ วาดรูปไปครับอย่าไปตื่นตกใจว่าอย่าไปตรัสรู้ล่วงหน้าครับว่าเฮ้ยเราต้องการหาอะไรนะครับพยายามพี่เน้นย้ำเสมอในเราตอนทำโจทย์เนี่ยนะครับแล้วเจอโจทย์แนวแปลกๆไม่เคยเจอเนี่ยวาดรูปแล้วก็เขียนแล้วก็ทดไปนะครับแล้วก็วิ่งเหมือนเล่นเกมครับเราวิ่งไปหาคำถามเลยนะครับอย่างกรณีเนี่ยเราก็วิ่งมาที่การเขียนสมการของแรง ในส่วนของที่เป็น ของเหลวชนิดหนึ่งไปเลยที่เราไม่รู้อะไรเลยก็ได้นะครับแล้วก็จะพบว่าเฮ้ยเราเจอปัญหานะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเคสแบบ2เหตุการณ์นะครับซึ่งถ้ามันเป็น2เหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็ตรงไปตรงมานะครับแสดงว่าเราขาดข้อมูลหนึ่งก็ต้องไปหาข้อมูลจากอีก หาตัวแปรที่หายไปจากอีกข้อมูลอีกชุดหนึ่งแน่เองครับโจทย์ฟิสิกส์ก็มีอยู่แค่นี้ส่วนใหญ่โอเคนะครับ